เรามีอบรมเรื่องหุ่นยนต์เยอะมากนะครับร่วมกับมูลนิธิทากากาชิที่เขาให้เงินเรานะครับเพราะฉะนั้นเรามีกิจกรรมอะไรท่านขอมาดูในเว็บราชมงคลแล้วกันนะครับ ครับในนามของราชมงคลและในนามของผู้บริหารของมหาลัย นะครับก็ขอขอบคุณ ท่าน ผู้บริหารโรงเรียน และครูบาอาจารย์ อาจารย์แนะแนวทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือกับราชมงคลเป็นอย่างดีครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านรองอธิการบดีนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรปานเพชรชินินทร์นะครับที่ให้เกียรติบรรยายเพื่อชี้แจงรายละเอียดนะครับการรับสมัครในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับย้ำสักนิดนึงนะครับใบที่ หนึ่งทับหนึ่ง และก็ หนึ่งทับสอง นะครับส่งในวันจันทร์นะครับทางหมายเลข แฟกซ์นะครับเบอร์แฟกซ์นะครับ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ ห้า อีกหนึ่งเบอร์นะครับ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า สาม นะครับในส่วนของเว็บไซต์ทางมหาวิทยาลัยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ในส่วนของการแลกลิงก์นะครับของทางโรงเรียนนะครับจะมีในใบ เอกสารนะครับอยู่ในกระเป๋านะครับของทุกท่านนะครับหรือ อาจจะเขียนในส่วนของกระดาษนะครับเขียนชื่อโรงเรียนแล้วก็เว็บไซต์หรือลิงก์ของท่านนะครับแล้วก็ให้กับเจ้าหน้าที่ให้กับพี่ปลาหรือให้ผมได้นะครับแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยของเรานะครับก็จะได้ทำการลิงก์ในส่วนของเว็บไซต์ของทางโรงเรียนไปให้นั่นเองนะครับ ก็ในช่วงของในการส่งก็อาจจะเป็นช่วงพักเที่ยงนะครับก็ส่งได้นะครับได้ต่อทั้งวันนี้นะครับ ในช่วงต่อไปนะครับจะเป็นการเสวนาตัวแทนศิษย์เก่านะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับและประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ ได้นำการเสวนาโดยนะครับรองอธิการบดีท่านวิรัต โหตระไวยสยะนะครับ แต่ในช่วงนี้นะครับผมมี วี ที อาร์ ในส่วนของที่เกริ่นไว้นะครับกับเป็นบทสัมภาษณ์เล็กๆนะครับในส่วนของศิษย์เก่านะครับที่วันนี้ติดภารกิจและไม่ได้สามารถที่จะมาร่วมเสวนากับเราได้นะครับเดี๋ยวเราชม วี ที อาร์ ของศิษย์เก่ากันก่อนดีกว่าครับ
ฉันได้พบเธอที่จุดนัดฝัน เห็นหัวใจกันมาจ้องตา จากตรงนี้จะเป็นเวลา ที่ต้องเดินหน้าสร้างสรรค์สิ่งใหม่ เพราะเราคือคนรุ่นใหม่มาแรง พร้อมที่จะแซงขึ้นไป เป็นทางเลือกของสังคมไทย และเป็นความหวังของชาติวันพรุ่งนี้ ประกาศศักดิ์ศรีชาวบัวสวรรค์ด้วยฝันที่เรามี ว่าพวกเราคือ RMUTT ให้โลกได้รู้ว่าเรามีดี RMUTT จะทำสิ่งไหนก็ทุ่มเทให้เต็มที่ RMUTT มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
คุณแม่คะทำไมเราต้องหิวคะ
อืม
ทำไมต้องใส่หมูก่อนใส่ผักอะคะ
หืม
หูทำไมเร็วจัง
ไม่ทำไมแล้วไปไปกินกัน
ทำไมทำไม
หืม
ทำไมอร่อยจัง
อืม
ต้มผัดแกงทอด
เพียงคนคนนี้ ยินดี
อืม อืม โอ๊ยโถ นี่ขนาดตัวเองยังไม่มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วใครที่ไหนมันจะมาเห็นคุณค่าในตัวของตัวเองเล่า เฮ้ย เหนื่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมรกตไทยวศรีวงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อยายใหม่ค่ะ ก็สำหรับใหม่นะคะ จบมาจากโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสสอบติดนะคะ Admission ค่ะ เข้าที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ กิจกรรมที่ใหม่ทำมาตลอดเวลา สี่ ปีที่ราชมงคลธัญบุรีนี้นะคะ ก็มีเยอะมากเลยค่ะ ทุกกิจกรรมที่ที่นี่มีเราก็จะร่วมหมด ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรนะคะ หรือว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์รวมถึงร่วมกิจกรรมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพวกงานกีฬางานคณะ หรือว่างานของมหาวิทยาลัยค่ะ สำหรับบรรยากาศที่ได้รับจากการเรียนที่ราชมงคลนะคะ บอกได้เลยว่าที่นี่เนี่ยเป็นมหาลัยที่ อบอุ่น แล้วก็รวมถึงไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง หรือว่าครูบาอาจารย์นะคะคณาจารย์หรือว่าบรรยากาศทั้งหมดอะค่ะเป็นอะไรที่สร้างความประทับใจให้เราแต่ต้องอย่างอื่นต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าทุกวันนี้นะคะที่เราได้เรียนจบเราได้ทำงาน เราได้ทำยืนอยู่ณจุดจุดนี้นะคะ ก็เพราะว่าทางมหาวิทยาลัยได้ support นะคะ แต่ยังไงก็ต้องขอบอกไว้นิดนึงนะคะว่าสำหรับมหาลัยที่นี่นะคะ ในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง เรื่องของการศึกษา หรือว่าเรื่องของบรรยากาศ หรือแม้กระทั่งสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยไม่แพ้ที่อื่นอย่างแน่นอนค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะยังไงก็อยากจะฝากให้ถึงน้องๆนะคะ ที่กำลังจะเลือกศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานะคะ อยากจะให้ลองมองมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเป็นที่แรกนะคะ เพราะว่าที่นี่ค่ะจะเป็นที่ที่หนึ่งที่สามารถที่จะตอบสนองน้องๆที่ต้องการที่จะศึกษาต่อได้ และสิ่งที่ได้รับกลับไปจะคุ้มค่าจากที่น้องๆตั้งใจค่ะ
อยากจะถามสักคำ ถามจ ริง ถามเธอคิดยังไงกับฉัน แค่เป็นเพื่อนคุยกัน หรือมีความพิเศษซ่อนไว้
สวัสดีค่ะ นิวปทิตา อัธยาตมาวิทยาค่ะ นักศึกษาจากคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ ปัจจุบันตอนนี้นะคะก็หลังจากที่จบจากซิงเกิลเพลงเอ่อถามสักคำไปนะคะ นิวก็มีเป็นเพลง cover เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ ชื่อเพลงโอชิเอเตค่ะ ก็เป็นทำนองเดียวกันกับเพลงถามสักคำค่ะ ตอนนี้ก็มีทำพิธีกรนะคะ แล้วก็มีการเขียนบล็อกให้ที่ญี่ปุ่นอาจจะมีการร่วมงานกันกับญี่ปุ่นหรือไม่ก็ไต้หวันในเร็วๆนี้ค่ะ ตอนมัธยมนะคะ เรียนที่โรงเรียนบางกะปิค่ะ จบมาจากโรงเรียนบางกะปิค่ะ ตอนนั้นเรียนอยู่แผนกศิลป์ภาษาอังกฤษจีนค่ะ กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะคะ สิ่งที่นิวประทับใจก็คืออย่างแรกเลยคือความเป็นกันเองในการสอนของคณะอาจารย์นะคะ คือนิวรู้สึกว่าการที่อาจารย์สอนอย่างเป็นกันเอง มันทำให้นักเรียนเนี่ยนักศึกษาเข้าถึงในวิชานั้น แล้วก็กล้าที่จะถามเวลาที่เรามีข้อสงสัยอะไร รวมไปถึงการที่ได้ใช้อุปกรณ์จริงในการเรียนค่ะ ซึ่งนิวเรียนคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน นิวเรียนโทรทัศน์วิทยุกระจายเสียงนะคะ นิวก็อยากที่จะได้ลองจับกล้องจริงๆ ได้ลองเขียนบทจริงๆ ได้ลองออก production จริงๆ แล้วมันก็ได้ทำคือไม่ได้อยากจะเรียนแค่ในตำรา และที่นี่ก็สามารถตอบโจทย์ในสิ่งที่ต้องการได้ก็เลยประทับใจตรงนี้ค่ะ ตอนสมัยที่เรียนอยู่นะคะ ย้อนไปเมื่อไม่นาน <laughs> กิจกรรมที่ได้ทำร่วมกับมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ก็นิวค่อนข้างโชคดีค่ะที่อาจารย์มักจะให้โอกาสในการทำพิธีกรของมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็มีรุ่นพี่ที่คอยเอ่อให้คำแนะนำแล้วก็ผลักดันให้ไปเล่นทั้งงาน thesis มีพิธีกรของคณะ อะไรต่างๆ มันก็มาจากเป็นหน้านิวเสมอๆนะคะ รวมไปถึงการที่ได้เป็นพิธีกรให้กับมหาวิทยาลัย ได้มีการทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นให้กับมหาวิทยาลัย ตามที่อาจารย์เห็นว่าสมควรค่ะ ก็เลยเหมือนได้ฝึกประสบการณ์ในการเป็นพิธีกรในการพูดจากตรงนั้นด้วย เรื่องอนาคตเรื่องมทรธัญบุรีนะคะนิวรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่นิวพิสูจน์ได้จริงว่าเป็นเรื่องจริงสำหรับนิว คือนิวรู้สึกว่าตอนช่วงที่นิวเรียนเนี่ย นิวจำได้ว่าคอนเซ็ปต์นั้นคือราชมงคลสร้างคนสู่งานเชี่ยวชาญเทคโนโลยี อันนี้นิวก็รู้สึกว่า เราได้เป็นนักศึกษาที่ได้เรียนเพื่อที่จะปฏิบัติ แล้วก็เรียนรู้งานนั้นจริงๆ แล้วถ้าเกิดว่าเราเรียนในสถานศึกษาที่ดีแล้วก็ฝึกให้เราได้ทำตรงสิ่งที่เราสนใจจริงๆ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราจบไปเราก็จะเห็นอนาคตของเราว่าเราจะทำอะไร อย่างนิวเรียนในสายนี้นิวก็ได้ทำงานตรงกับสายนี้ และนิวก็ได้นำสิ่งที่เรียนเนี่ยมาใช้ มันก็ทำให้นิวมีอนาคตที่ดีมาถึงทุกวันนี้นะคะ จนต่อๆไปนิวก็รู้สึกว่าความรู้ที่ได้เรียนนิวก็ยังได้มาใช้ต่อยอดเสมอๆนิวรู้สึกว่าน้องๆคนไหนนะคะ หรือว่าใครที่ ต้องการหรือว่ารู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรก็ที่นี่เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะน้องๆที่กำลังจะจบระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะที่กำลังตัดสินใจมองหาที่ที่จะเรียน มหาวิทยาลัยต่อนะคะจริงๆวันนี้รู้สึกว่ามหาวิทยาลัยทุกที่ค่ะมีคุณค่าและมีศักดิ์ศรีของแต่ละสถานที่เองเพราะว่าทุกที่เนี่ยก็ให้ความรู้กับทุกคนนะคะแต่ที่นิวเลือกเรียนที่นี่เพราะนิวรู้สึกว่านิวได้เรียนในสิ่งที่นิวอยากจะรู้จริงๆเราได้ดูลึกตั้งแต่ขั้นเริ่มจนถึงเบื้องหน้าจนถึงเบื้องหลังฉะนั้นน้องๆที่จะตัดสินใจเรียนสักที่หนึ่งเนี่ยอยากให้เลือกในสิ่งที่เราจะได้ความรู้จริงๆอยากจะให้ทุกคนลองถามรุ่นพี่ดูก็ได้ที่เรียนจบไปนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็ อย่างน้อยที่สุดการเรียนได้ความรู้แล้วเราก็ควรที่จะได้ ประสบการณ์ใหม่ๆรอบๆตัวจากในมหาวิทยาลัยด้วยนะคะซึ่งที่นี่ก็ ตอบโจทย์สำหรับนิวได้ดีเลยแหละนิวได้ทั้งความรู้ที่นิวอยากได้ มีอาจารย์นะคะที่เข้าใจในการสอนทำให้ถ่ายทอดกับเราได้ดีมีเพื่อนๆที่ดีนะคะทำให้เรามีอนาคตที่ดีอย่างทุกวันนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะให้ลองมาเรียนด้วยตัวเองดูสิบปากว่าก็ไม่เท่ามาลงมือพิสูจน์เองนะคะลองมาเรียนที่นี่ดูแล้วก็จะรู้ว่าที่นี่ดีจริงๆค่ะ
มหาวิทยาลัยว่าพวกเราคือ RMUTT ให้โลกได้รู้ว่าเรามีดี RMUTT จะทำสิ่งไหนก็ทุ่มเทให้เต็มที่
และในวันนี้นะครับศิษย์เก่าของเราที่มาร่วมในการเสวนาของเรานะครับท่านแรกนะครับดรสรพงษ์ ภวสุปรีนะครับศิษย์เก่าระดับปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับสาขาวิชาวิศวกรรมพลาสติกสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลนะครับระดับปริญญาโท ปริญญาเอกทางด้านพลังงานจากมหาวิทยาลัย โตเกียว University นะครับ ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาวิศวกรรมวัสดุและโลหะ โลหะการนะครับมทรธัญบุรีนะครับ ท่านต่อไปคือ คุณฟ้ารุ่งยุติธรรมนะครับศิษย์เก่าคณะ ศิลปศาสตร์นะครับระดับปริญญาตรีนะครับสาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากลนะครับปัจจุบันศึกษาอยู่ที่ ระดับระดับปริญญาโทนะครับคณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการจัดการทั่วไปนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับได้รับตำแหน่ง Miss Thailand Universe ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับและก็ปัจจุบันเป็นนางแบบนักแสดง เสาห้าภาคสองนะครับตอนทัพทีมสยามสถานีวิทยุโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดนะครับ ท่านต่อไปนะครับ คุณ ธีรเดช
ธีรเดชยังไม่มากำลังเดิน
ไม่มานะครับ ต่อไปนะครับ คุณ ณัฐพงษ์ระวังนะครับหรือฉายาคือนักพากย์นรกนะครับศิษย์เก่านะครับ จากคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนะครับสาขาวิชาเทคโนโลยีทางภาพและเสียง โปรแกรมวิชาเทคโนโลยีการถ่ายภาพและภาพยนตร์นะครับ และอีกท่านหนึ่งขออาจารย์แนะนำตัวเลยนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณดำเนินรายการเอง
ไม่เป็นไรนะครับ ครับผมนำเสวนาโดยท่านรองอธิการบดีครับท่านวิรัตโหตระวาสยะครับผมเรียนเชิญครับ
เอ่อเรียนท่านคณาจารย์ท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับแล้วก็ นักเรียนด้วย ก็ขอต้อนรับสู่รั้วราชมงคลธัญบุรีด้วยความยินดีนะครับ เสวนาเนี่ยผมเป็นคนตั้งหัวข้อ เหตุเพราะท่านทั้งหลายก็คงจะทราบ คำถามก็คือว่าเรียนจบแล้วจะไปไหน เป็นคำถามที่สังคมอยากรู้เป็นคำถามที่ท่านอาจารย์อยากรู้เป็นคำถามที่เด็กนักเรียนอยากรู้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้คำว่า ถามหาอนาคตที่นี่มีคำตอบที่นำเสนอไป หัวข้อที่จะเสวนาวันนี้ก็คือว่า ก่อนอื่นผมขออนุญาตนิดนึงนะครับบางครั้งผมจะขออนุญาตใช้ภาษาพื้นๆเพื่อให้บรรยากาศมันไม่เป็นวิชาการมากไม่งั้นจะเบื่อ นะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับถ้าผมโผงผางอะไรไปบ้างเพื่อให้บรรยากาศในการเสวนาไม่น่าซีเรียสนะครับบ้านเมืองมันเครียดนะครับ ท่านเห็นไหมเมื่อวานนี้ผมดูข่าวผมก็อ่อนใจ น้า กับหลานฆ่ากันตาย ด้วยสูตร แกงหอยขม บ้านเมืองเราจะอยู่ยังไงครับ ทำไมจะเอาสูตรแกงหอยขมไม่มาที่มทรธัญบุรีวะ แปลกดี ท่านอาจารย์ครับวันนี้เรามีเมี่ยงบัวหลายๆคนคงเคยเห็นในสื่อเยอะแยะไปหมดเลย เมี่ยงบัวมีที่นี่ที่เดียวเราเป็นต้นตำรับเดี๋ยวท่านอาจารย์จะได้รับชิมอร่อยมาก อร่อยมากครับ บางคนบอกว่าทานแล้วเนี่ยไปหายอร่อยวันรุ่งขึ้นครับอาจารย์ เดี๋ยวท่านลองชิมดูนะครับวันนี้ก็เป็นเมนูพิเศษที่จัดขึ้นมา เป็นเมนูเราจัดถวายสมเด็จพระเทพรัตน์พงษ์เจ้าศรีรัตน์ ท่านก็ทรงโปรดนะครับเท่าที่ดู จะถ่ายอีกนานไหมลูก ความจริงวันนี้ก็อยากจะขออนุญาตถ่ายทอดให้ท่านคณาจารย์ได้รับทราบ ศิษย์เก่าที่เราเชิญมาวันนี้เป็นศิษย์เก่าที่เราภูมิใจ เป็นศิษย์เก่าที่ทุกครั้งมหาวิทยาลัยมีงานถ้าเอ่ยปากไม่เคยปฏิเสธ เว้นคนขวามือคนเดียวเนี่ยเป็นศิษย์ปัจจุบัน